สวัสดีครับทุกคนก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะกับ iPhone 15 Series ที่เรารอคอยนั่นเอง รอบนี้ยอมรับจริงๆนะฮะว่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะ แล้วผมต้องบอกว่าคนที่ใช้ iPhone 14 Series มีเหลือบมองบ้างเลยฮะตอนนี้จากเมื่อก่อนที่เปิดออกมาแล้วเราจะรู้สึกว่า iPhone แบบเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆในตระกูลของเลขคี่จริงๆแล้วตามธรรมเนียมของตระกูลของเลขคี่เนี่ยเขามักจะปรับอะไรให้ดูเสถียรขึ้น แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่อง body design หรือว่าสเปคต่างๆนานาเนี่ยเล็กน้อยเท่านั้น แต่รอบนี้มาผิดคาดครับทุกคน เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน แถมได้ราคาเปิดตัวเท่าปีที่แล้วด้วย ว้าวจริงๆนะ ตอนนี้ดีไซน์ในภาพรวมของ iPhone 15 ธรรมดากับ 15 Plus นะ จะดีไซน์คล้ายเดิมเลยฮะ วางกล้องเป็นแนวทะแยงเหมือนเดิม แล้วก็ให้กล้องมา 2 ตัวเหมือนเดิม วัสดุก็เหมือนเดิมทุกอย่างจาก 14 ซีรีส์ขึ้นมาเลย แต่สิ่งที่สำคัญครับ ดีไซน์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันไปอยู่ในตระกูล Pro ทั้งหมดเลย ตอนนี้เขาใช้ไทเทเนียมเกรด 5 เลยนะ ที่เขาเคลมมาว่าเป็นไทเทเนียมเกรด 5 คือมีความที่แบบแข็งแรงมาก แล้วทุกคนครับวัสดุที่มันเป็นไทเทเนียมอ่ะผมว่าต้นทุนมันสูง และอีกอย่างหนึ่งคือการที่จะขึ้นรูปกับสมาร์ทโฟนเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งนะสามารถเอาไทเทเนียมมาใส่บนสมาร์ทโฟนได้นะครับซึ่งไม่มีแบรนด์มือถือแบรนด์ไหนณปัจจุบันที่ใช้วัสดุแบบนี้อยู่นะถือว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งของ Apple ที่ออกมาดูใหม่จริงๆฮะกับวัสดุไทเทเนียมมีข้อดีเยอะทุกคน 1 คือน้ำหนักมันเบาลงจากปีที่แล้วประมาณ 20 กรัมนะฮะด้วยตัวของวัสดุไทเทเนียมเองมันมีความที่ทำให้ตัว body เครื่องบางลงมนมากยิ่งขึ้น จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น มันจะไม่บาดมือเหมือนกับที่เป็นสแตนเลสในปีที่แล้วอีกแล้วสแตนเลสปีที่แล้วใช่ไหมทุกคนจะมีปัญหากับขอบเครื่องที่มันเป็นรอยนิ้วมือเป็นคราบมันง่ายบางคนโดนเหงื่อโดนน้ำอะไรเยอะเนี่ยเป็นคราบรุ้งขึ้นเลยฮะแต่จะบอกให้ว่าวัสดุไทเทเนียมรอบนี้นะฮะไม่เป็นอย่างแน่นอนแถมยังจับรอยนิ้วมือยากขึ้นอีกด้วยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้อะไรดูที่ดูหรูๆแพงๆแข็งแรงทนทานและเกิดคราบเกิดรอยนิ้วมือยากขึ้นนั่นเองอันนี้ผมถือว่ามันเป็นข้อดีของวัสดุไทเทเนียมที่เขาใส่มาในรอบนี้เลยแหละสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ่มด้านข้างที่เป็นปุ่มมิวเสียงครับจากที่เราต้องดันขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมกลายเป็นว่าซีรีส์ของตระกูล Pro นะฮะ15 Pro และ 15 Pro Max ปรับมาเป็นปุ่ม button เป็นแบบปุ่มกดอะครับเหมือนกับ Apple Watch Series Ultra ไอตัวปุ่ม button เนี่ยครับเราสามารถสร้างให้มันเป็นคีย์ลัดต่างๆ นานาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไฟฉายการเปิดกล้องนะครับแถมยังเป็นชัตเตอร์กล้องได้อีกต่างหากส่วนใหญ่เขาจะถ่ายตะแคงถ่ายไม่ค่อยตั้งถ่ายกันเท่าไหร่ถ้าเวลาเรารีบใช่ไหมเราก็จะตั้งถ่ายใช่ไหมแต่ถ้าเวลาที่เราแบบถ่ายอยากได้มุมสวยๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็จะวางมือถือเป็นแนวนอนครับแล้วก็ถ่ายพอมันมีปุ่ม button ขึ้นมาให้กดเป็นตัวชัตเตอร์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำงานได้ง่ายขึ้นจากที่เราจะต้องเอื้อมนิ้วอย่างเงี้ยครับผมกลายเป็นว่าสรีระมือเรานิ้วชี้จะไปกดปุ่ม button เพื่อถ่ายรูปเหมือนกล้องโปรในทันทีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สะดวกไปอีกแบบหนึ่งแล้วนะแถมตัวปุ่ม button ก็ยังแก้เรื่องของเสียงมาด้วยนะฮะ เรื่องของเสียงนี่ที่หมายถึงการ mute เสียงการเปิดปิดเสียงนะ ตอนแรกผมคิดว่าการไปกดปิดเสียงครั้งเดียวเนี่ยมันจะลั่นหรือเปล่ากลับกลายเป็นว่า Apple รู้เรื่องนี้ดีครับ ก็เลยทำให้เป็นการกดค้างเพื่อปิดเสียงหรือเปิดเสียงนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อดีนะในการเปิดปิดแจ้งเตือน ไม่ต้องกลัวลั่นแต่อย่างไรนะครับผม และใครที่ชอบสั่งงานคีย์ลัดบ่อยๆ ก็ลองไปเล่นดูนะ ปรับได้หลายอย่างเลย ต้องบอกว่า iPhone 15 Series ปีนี้ทุกรุ่นเกินคาดครับ ตอนแรกได้ยินข่าวแว่วๆมาอาจจะเปลี่ยนแค่ตระกูล Pro หรืออาจจะเปลี่ยนแค่ Pro Max ก็ได้ แต่ว่าข่าวมันประโคมมาว่า Type C ทั้งหมดเลย แต่ว่าเราก็ยังเก้ๆกังๆไงว่า Apple จะกล้าเปลี่ยนยกเซตหรือเปล่าเพราะว่า Lightning ในตลาดเขาก็ยังเหลือเยอะ แต่โบกมือลา Lightning ได้เลยครับรอบนี้ ใครที่ใช้ Lightning อยู่อกหักแล้วครับผม Type C ทั้งหมดทุกคน แต่ว่า Type C ทั้งหมดนี้รุ่น 15 ธรรมดาจะได้ Type C 2.0 แต่ 15 Pro Max กับ Pro นะครับผมจะได้ Type C ที่เป็น 3.0 ซึ่งจะมีการโอนถ่ายข้อมูลที่เร็วกว่านั่นเอง USB 2.0 เนี่ยเราจะเจอในมือถือ Android เยอะมาก ค่ายจีนบางแบรนด์ที่เป็นเรือธงก็ยังใช้ USB 2.0 เลย ถามว่ามีการกักสเปคของเรื่องการถ่ายโอนของ USB 2.0 ไหม ผมก็มองว่า มันก็หยวนๆกันไปเนาะ เพราะว่าในสุดท้ายแล้ว Android เรือธงบางเจ้าก็ยังใช้ USB 2.0 เลยอะ คือคนที่จะใช้เฉพาะทางในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลหรือ transfer ไฟล์อย่างเงี้ยจริงๆอะมันก็ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น เพราะตอนนี้เราจะมีการโอนถ่ายแบบไร้สายที่มันเร็วแรงอยู่แล้ว พวก AirDrop พวกแชร์ผ่าน Wi-Fi พวกNearby Share อะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน iPhone หรือว่า Android เอง ซึ่ง Ecosystem ของ iPhone เวลาเขาถ่ายข้อมูลหากันเนี่ยมันก็รวดเร็วทันใจอยู่แล้ว แต่มันจะเป็นข้อดีกับคนที่ทำงานจริงจังครับกับการอัพเป็นรุ่นของ Pro นั่นเอง 15 Pro กับ 15 Pro Max ได้ USB Type C 3.0 มา ซึ่งความเร็วมันก็พอกับ USB Type C 3.1 นะ ก็คือโอนถ่ายถึง 10 กิกะบิต พอมันเป็น 10 กิกนะครับผม การโอนถ่ายข้อมูลในระดับเนี่ยตัว USB 2 มาได้สูงสุดแค่ 480 เมกเนาะ ซึ่งมันจะเร็วแรงกว่าเยอะเลยแหละ หลายเท่าเลยแหละ ใครที่โอนถ่ายข้อมูลสลับกันไปสลับกันมากับ device หลาย ๆ เครื่องบ่อยๆ หรือว่าคอมพิวเตอร์บ่อยๆ กับงานวิดีโอที่มันใหญ่ ๆ หรือว่าเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ ๆ เนี่ย ก็อาจจะมองตัวซีรีส์ Pro เป็นหลักนะครับผม จุดที่มันเป็นจุดใหญ่ๆ ก็ผมว่าคงจะเป็นเรื่องของนี้แหละ USB Type C มันทำให้คนที่แบบว่าพกสายเยอะๆกลับกลายเป็นว่าพกสายเส้นเดียวก็คือจบทุกงานนะครับใช้ได้หมดเลย แต่คุณอย่าลืมนะว่าสาย USB Type C ก็จริง แต่คุณต้องผ่านมาตรฐานผ่านการรองรับนะครับ ไม่งั้นนะอุปกรณ์ของคุณอาจจะมีปัญหาได้ อันนี้ก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับอีกทีหนึ่งแต่ผมแนะนำว่าอะไรก็ตามที่เป็นสินค้าที่เป็น Product Apple ถ้ามันเป็นตัวของ Product Apple เองหาคำว่า Made for Apple ครับ อันนี้จะผ่านมาตรฐานการตรวจสอบของ Apple มาทั้งหมดแล้วนะ และหน้าจอทุกรุ่นจะเป็นจอ OLED เหมือนเดิมครับกับปีที่แล้วที่มีความสว่างสูงถึง 2,000 nit ก็คือใช้งานกลางแจ้งได้แบบสบายๆเนาะและจอมีสีสันที่สดใส calibrate สีมาอย่างดี ก็เป็นตามสไตล์ของ iPhone เลยฮะ แต่ว่าแอบไปดูสื่อต่างประเทศแล้วผมรู้สึกว่าจอรอบเนี่ยมีความที่แบบจูนสีให้มันแบบคมชัดแล้วก็สดมากยิ่งขึ้นนะ แต่รุ่นของ Pro กับ Pro Max ครับ ก็ยังใส่ refresh rate มาถึง 1 ถึง 120 Hz อยู่ดี มีการใช้จอ ProMotion ที่ปรับอัตโนมัติได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 ทำให้มีการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ส่วนในรุ่นของ 15 ธรรมดากับ 15 Plus ก็ยังได้จอ 60 Hz มาเหมือนเดิม อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับผมมากๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่จะมือถือราคาเท่านี้อาจจะให้ refresh rate มาสัก 90 Hz ก็ยังดีนะทุกคน มันจะได้ลื่น smooth ตามากยิ่งขึ้น คือพอมันได้ 60 Hz มาเราก็รู้สึกว่า ราคานี้ยังได้ 60 Hz อยู่เลยอะเสียดาย ก็อย่างว่าเนาะ Apple ตอนนี้เขาผลิตอยู่แค่ 2 อย่างก็คือ 120 กับ 60 ก็ต้องทำใจฮะ คือใช้เท่านี้ก็โอเคละ เสถียรละก็ถือว่าใช้ได้ ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเฮิร์ตของหน้าจอที่มัน touch และพุ่ง touch และพุ่งนะครับก็สบายใจได้ครับไม่ต้องห่วง แต่ถ้าใครที่ซีเรียสมากๆก็ขยับไปเล่น Pro กับ Pro Max นะฮะ 120 เฮิร์ตลื่นแล้วก็ปรับได้อัตโนมัติ ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้นด้วย ไปเล่นตรงนั้นได้เลย Dynamic Island มาทุกรุ่นแล้วทุกคนก็คือ กล้องเจาะรูนั่นแหละฮะ กับเซ็นเซอร์สแกนหน้าที่เป็นแบบเจาะรู จะทำอะไรได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นฮะแล้วก็ปรับให้เสถียรมากยิ่งขึ้นด้วยกับตัวของ Dynamic Island เอง ทุกคนก็จะได้เล่น Dynamic Island จาก iPhone 14 Series ในปีที่แล้วแหละว่าเออมันเจ๋งแค่ไหนกับการที่แบบสวิตช์เข้าแอปต่างๆ หรือว่า shortcut ต่างๆ ที่อยู่บน Dynamic Island ที่มันเด้งไปเด้งมาเนี่ยเออมันก็ดูมีกิมมิคแล้วก็ดูสนุกไปอีกแบบดีนะ ตอนนี้ก็ iPhone ไม่ได้กักนะฮะ ใส่มาทุกรุ่นเลย เป็น signature อย่างหนึ่งของ iPhone 15 Series เหมือนกัน หัวใจหลักของ iPhone 15 Series แบ่งออกเป็น 2 เวอร์ชันครับ ตัว 15 Plus กับ 15 ธรรมดาเนี่ย ใช้ชิป A16 Bionic ของปีที่แล้ว ซึ่ง A16 Bionic เนี่ยยกมาจากของ iPhone 14 Pro กับ 14 Pro Max ทุกคนความแรงครับหายห่วง ใครที่อยากจะขยับ CPU ให้มันรวดเร็วแล้วก็แรงขึ้นพร้อมกับได้นวัตกรรมใหม่ๆ ก็ต้องเป็น A17 Pro ใน iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max ซึ่ง A17 Pro เนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทุกคนต้องว้าวอย่างแน่นอนก็คือ Ray Tracing ซึ่งเทคโนโลยี Ray Tracing อ่ะเราจะเห็นในการ์ดจอคอมที่เป็นของซีรีส์ RTX ใครว่าเกมในมือถือภาพไม่สวยรอบนี้คุณต้องมองใหม่แล้วนะ เงาต่างๆในเกมจะประมวลผลได้ดีขึ้น สังเกตง่ายๆครับ Ray Tracing คืออะไร เวลาที่เราไปยืนอยู่หน้ากระจกในเกมนะ สมมุติว่ามันเป็นเกม3มิติ แล้วเราไปยืนอยู่หน้ากระจกครับ จากที่เราเห็นว่ามันเป็นกระจกแบบมัวๆอย่างเงี้ย เราจะเห็นเป็นกระจกใสเหมือนในชีวิตจริง แล้วก็สะท้อนตัวใบหน้าของตัวละครในเกมได้อย่างชัดเจน เรื่องของมิติภาพและเงาการสะท้อนดีขึ้นจาก Ray Tracing ภาพสวยขึ้นเป็นกอบอย่างแน่นอน แต่ว่าผมก็มีข้อที่สงสัยอย่างหนึ่งนะว่าการเปิด Ray Tracing กับเกมที่รองรับเนี่ยจะกินแบตไปหรือเปล่าสำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งฮะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที ถ้าอยากรู้ว่า A17 Pro มันเร็วขึ้นแรงขึ้นมากแค่ไหนก็คือแรงกว่า A16 20%น่ะในปีที่แล้ว ก็ถือว่าแรงขึ้นเป็นกองเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราไม่ได้render วิดีโอไม่ได้ประมวลผลกราฟิกเกม ไม่ได้ไปเพ่งจับผิดจริง ๆ มันไม่ได้ต่างกันหรอกครับทุกคน CPU สมัยนี้มันแรงอยู่แล้ว ใช้ตัวไหนก็ได้โอเคเนาะ ถ้ามันเป็นซีรีส์เรือธงอ่ะมันแรงได้ใจอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลยการใช้งานทั่วไปตอบโจทย์ทุกอย่างราบรื่นอยู่แล้วฮะ กล้องรอบนี้นะครับผมในส่วนของเรื่องกล้องกล้องหน้ามีความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเท่ากับตัวที่แล้วตัวเดิมๆโอเคไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่รอบนี้ในกล้องหลังนะครับมีการขยับขึ้นอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆที่เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของ iPhone นะฮะเขาจะยกกล้องในซีรีส์ท็อปของรุ่นที่แล้วนะครับมาใส่ในซีรีส์ธรรมดาของรุ่นปัจจุบันที่เปิดตัวไปนั่นเอง เพราะฉะนั้น iPhone 15 กับ 15 Plus ปีนี้นะครับจะได้กล้อง 48 ล้านพิกเซลใน iPhone 14 Pro และ 14 Pro Max มาอยู่ในเซ็นเซอร์หลักของ iPhone 15 และ 15 Plus ในปีนี้นั่นเอง ก็จะทำให้ภาพมีความละเอียดที่สูงขึ้นนะครับ การถ่ายต่างๆ ก็จะดีขึ้นไปด้วย แถมยังได้การซูมที่เป็น 2 เท่ามาเรียบร้อยจากการที่เป็นซูม optical จากเลนส์ 48 ล้านจริงๆครับทำให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นในการซูม 2 เท่านั่นเอง ซึ่งระยะของ iPhone 14 ธรรมดาตัวที่แล้วกับ 14 Plus ไม่มีระยะ 2 เท่านะทุกคน 2 เท่าจะเริ่มแตกเรียบร้อยนะฮะ แต่รอบนี้ 2 เท่าชัดเจนนะครับผม กล้อง Ultra Wide ก็ยังใช้ตัว 12 ล้านพิกเซลเท่าเดิมอาจจะมีการปรับแต่งจูนสีตัวของภาพใหม่ให้ดีขึ้น แต่แอบไปเห็นมานิดๆนะครับว่ากล้องมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น มีโทนสีภาพที่มีcontrast ที่จัดมากยิ่งขึ้น สีสันสดใสมากยิ่งขึ้น อาจจะถูกใจสายโซเชียลหลายๆ คนโดยที่ไม่ต้องแต่งภาพเยอะ ไม่รู้สึกว่า iPhone ถ่ายออกมาแล้วสีมันจืดไป หรือว่าสีมันแบบขุดรายละเอียดเยอะจนริ้วรอยเราเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ส่วนกล้องที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ก็จะเป็นกล้องของ iPhone 15 Pro และ 15 Pro Max ซึ่ง 48 ล้านเลนส์หลักเหมือนกันเท่าเดิม แต่ตัวของเลนส์ซูมครับทุกคน เลนส์ซูมของ iPhone 15 Pro มาพร้อมกับเลนส์ซูมตัวเดิมก็คือเลนส์ซูม 3x เป็นเลนส์ tele เหมือนเดิมนะครับ iPhone 15 Pro Max เนี่ยเขาทำได้ถึง 7 ระยะกันเลยทีเดียวนะ ก็คือใครที่ชอบ iPhone ชอบการซูมมาเลยครับ iPhone 15 Pro Max จัดมาให้คุณเรียบร้อยแล้ว iPhone 15 Pro Max ใส่เลนส์ของ Periscope มา จริงๆ มันเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 12 ล้านพิกเซล แต่เขามีการวางกระจกเลนส์ที่ทำการหักเหทำให้เกิดการซูมที่ไกลขึ้นนั่นเอง ซึ่งเลนส์ตัวนี้ซูมได้ไกลถึง 5 เท่ากันเลยทีเดียวแบบไม่เสียรายละเอียดเลยนะ ใครที่ไปดูคอนเสิร์ต ใครที่ชอบซูมดาราหรือว่าซูมเวทีไกลเงี้ย ตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอน หรือเราอ่านป้ายรถเมล์ไม่ชัด เราอ่านป้ายโปรโมชั่นไม่ชัด คุณใช้ iPhone 15 Pro Max ซูมเข้าไปเลยครับ จะมีการอ่านที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มากกว่าสายตาคุณเห็นก็ได้ โอเค และ iPhone 15 Pro Max มาพร้อมกับการใช้กล้องถึง 7 ระยะเลยนะ อันนี้ขออ่านโพยนิดนึงครับ ก็คือเป็นเลนส์ macro นะครับ ระยะใกล้ แล้วก็เลนส์ ultra wide ที่เป็นมุมกว้างพิเศษ แล้วก็เลนส์ 1x เป็นเลนส์ปกตินะครับ 24 มิล แล้วก็ 28 มิลใน 1x แล้วก็ยังซูมได้ถึง 2 เท่า 3 เท่า แล้วก็ 5 เท่าแบบไม่เสียรายละเอียดเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะตอบโจทย์หลายๆ คนเลยแหละที่ชอบกล้องซูม คุณได้มาแล้วฮะกับ iPhone 15 Pro Max เติมฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาก็คือการนำเลน 2 เลนนะครับมาบวกกัน ก็คือถ่ายวิดีโอพร้อมกัน 2 เลนนั่นเองก็คือเลน Ultra Wide กับเลนหลัก เพื่อทำวิดีโอ 3 มิติ และไปเปิดดูบน Apple Vision Pro VR ตัวละแสนกว่าบาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า ขายของอีกแล้ว แต่ตระกูลนี้จะทำได้ในเฉพาะซีรีส์ Pro เท่านั้นนะ 15 Pro กับ 15 Pro Max เท่านั้นนะครับ ฟังก์ชันนี้ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะทุกคน แบตเตอรี่ iPhone ทุกรุ่นคุณไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้อึดอย่างแน่นอน แล้วใครที่อยากได้แบตที่อึดที่สุดก็ต้องเล่น iPhone 15 Pro Max เหมือน 14 Pro Max ในปีที่แล้วเลย รองลงมานะครับจะเป็น iPhone 15 Plus จำไว้เลยฮะ iPhone จอใหญ่ แบตใหญ่ขึ้น แบตอึดกว่าทุกตัวที่เป็นจอเล็ก ส่วน iPhone 14 Pro ก็จะเป็นรองลงมาก็คือจอเล็กลง แต่ว่ามี refresh rate 1-120 ทำให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ประหยัดแบตมากยิ่งขึ้น และแบตที่น้อยที่สุดที่ใช้งานได้นะครับผมก็ใน iPhone Series เนี่ยนะก็จะเป็น iPhone 15 ธรรมดาตามลำดับนั่นเอง ซึ่งทุกตัวผมบอกอย่างนี้ครับใช้งานได้จบวันเต็มๆอย่างแน่นอน และไม่พอ Pro Max คุณอาจจะลากเกือบ 2 วันได้เลยนะทุกคน อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับสำหรับแบต iPhone ก็อย่างว่าเนาะชิปเซ็ตกับตัวของซอฟต์แวร์เขา custom กันดีอยู่แล้วอะมันก็ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง การชาร์จไวนะครับตัว Pro กับ Pro Max รอบนี้ชาร์จไวขึ้นแล้วทุกคน เมื่อก่อนเราจะเห็นตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 27 วัตต์เนาะแต่เดี๋ยวนี้เราเห็นแล้วครับ 35 วัตต์บน iPhone นะฮะสามารถชาร์จไวได้เลยนะครับถึง 35 วัตต์ เข้ากับอะแดปเตอร์ที่เขาเปิดตัวมาใหม่นั่นแหละตัว 35 วัตต์ คือใครที่จะใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น Third Party ต่างๆนะครับ ก็แนะนำอะแดปเตอร์ที่รองรับระบบ PD Charge นั่นเองนะฮะ ก็จะสามารถชาร์จได้เต็มที่กับของระบบ iPhone นะครับผม แต่ซีรีส์ธรรมดา 15 กับ 15 Plus คุณจะได้ระบบชาร์จไวเท่าเดิมครับ 23 วัตต์ iPhone ทุกตัวที่ใส่ USB-C มานะฮะ ตั้งแต่ 15 15 Plus 15 Pro 15 Pro Max สามารถชาร์จย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นได้แล้ว ใครที่ใช้มือถือ 2 เครื่อง อันนี้คุณไม่ต้องห่วงเลย หรือว่าจะใช้ device ต่างๆ เช่นหูฟัง หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะ คุณสามารถชาร์จย้อนกลับให้กับอุปกรณ์นั้นๆ ได้นะครับ ก็เอาสาย USB-C กับ C นะครับ เสียบเข้าที่ USB-C ของ iPhone และก็ไปเสียบเข้ากับ USB-C ของหูฟัง แค่นี้ครับ iPhone ก็สามารถจ่ายไฟเข้ากับหูฟังคุณได้เป็น power bank ในตัวนั่นเอง นี่คือข้อดีของ USB-C ครับที่ใส่มาบน iPhone ในรอบนี้ ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าเออ ก็จริงๆ Android เขาก็ทำมาได้นานแล้วนะ แต่อันนี้ก็ Apple ก็ให้มาก็โอเคครับ มันก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สามารถแชร์แบตเตอรี่ให้คนอื่นได้แล้วนั่นเองนะฮะ ส่วนราคาของ iPhone 15 Series นะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับปีที่แล้วนะฮะ iPhone 15 ธรรมดาจะอยู่ที่ 32,900 เริ่มต้นที่ 128 กิกนะฮะ ไปสุดที่ 45,900 ที่ 512 กิกะไบต์นั่นเอง ส่วน iPhone 15 Plus นะครับ ก็เปิดตัวมาราคาเดียวกับปีที่แล้วเลย 7,900 ที่ 128 กิก และไปสุดอยู่ที่ 50,900 นะครับที่ 512 กิกะไบต์ iPhone 15 Pro นะครับจะอยู่ที่ 41,900 นะครับผมเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ไปสุดที่1 เทราไบต์นะครับอยู่ที่ 63,900 นะฮะ ส่วน iPhone 15 Pro Max นะครับจะสตาร์ทที่ 256 กิกะไบต์เลย ไม่มี 128 กิกะไบต์แล้วนะทุกคน ใครที่หา 128 ใน Pro Max ไม่มีแล้วนะฮะ มี 256 เลย เริ่มต้นที่ 48,900 ซึ่งราคานี้อย่าคิดว่าแพงขึ้นนะ เพราะมันเท่ากับตัว 256 ในปีที่แล้วเหมือนกันครับ ไปสุดที่1เทราไบต์เหมือนกันครับ อยู่ที่ 66,900 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ iPhone นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์ Pro กับ Pro Max นะฮะ จะต่างกัน 3,000 บาท ส่วนถ้าเป็นซีรีส์ 15 ธรรมดากับ 15 พัทจะต่างกันถึง 5,000 บาท ซึ่ง 15 พัทกับ 15 ธรรมดาได้ 15 พัทจอใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง ส่วน Pro กับ Pro Max รอบนี้ต่างกันไม่เยอะครับทุกคน ลองคิดดีๆนะฮะ แต่ว่าฟังก์ชันของ Pro Max ผมว่าตอนนี้ผมเทใจให้ Pro Max เต็มที่เลย เพราะตอนนี้คุณนอกจากคุณจะได้นวัตกรรมใหม่ๆแล้วใช่ไหมคุณยังได้เลนส์ periscope ที่เป็นซูม 5 เท่ามาแล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้ต่างจากตัว Pro เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อก่อนเราจะมองว่าตัว Pro กับ Pro Max แค่หน้าจอใหญ่ขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ครับ Pro กับ Pro Max ต่างกัน ได้ตัวของกล้องซูมเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเพิ่มเงินแค่ 3,000 บาท น้อยกว่าการเพิ่มเงินจาก 15 มา 15 Plus ซะอีก 15 Pro Max คุ้มมาก ใครที่รออยู่ก็จัดได้เลยนะ ส่วนใครที่รู้สึกว่า ฉันไม่ได้ใช้เลนส์ซูมขนาดนั้นอ่ะ ขอแค่มันมีเลนส์ซูม 3x ก็เพียงพอกับฉันอ่ะ จริงๆแล้วก็แลกมากับน้ำหนักที่เบาขึ้นนะครับ 20 กรัม แล้วก็ได้หน้าจอที่กระทัดรัดมากยิ่งขึ้น คุณลงมาเล่น 15 Pro เลยครับ ใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือน 15 Pro Max เหมือนกัน แค่ว่าคุณไม่ได้เลนส์ซูม 5 เท่ามาแค่นั้นเอง อันนี้คือเหมือนกัน โอเคเนาะ ทุกอย่างตัดเลนส์ซูม 5 เท่าออก เหลือ 3 เท่าแค่นั้นเอง ถ้า 3 เท่าเพียงพอกับคุณครับ คุณเล่น 15 Pro เลย ส่วน 15 กับ 15 Plus ครับ ชอบจอใหญ่ก็ไป 15 Plus ชอบจอเล็กๆ พกง่ายก็มา 15 ธรรมดา แค่นั้นครับจบ ส่วนสีก็สีสันสดใสดีฮะ แต่รอบนี้รู้สึกว่า 15 ตระกูล Pro นะครับผมจะมาในสีสันที่ดูขรึม ดูแพง ดูเรียบหรูมากยิ่งขึ้น ก็สีก็จะเป็นตามนี้เลยฮะทุกคน ใครชอบสีไหนผมแนะนำซื้อได้เลยครับ จริงๆแล้วถ้าเคสไม่ได้กัดหรือว่าระยะการใช้งานยาวๆอย่างเงี้ย คือถ้าเราเป็นคนที่ถนอมเครื่องอยู่แล้ว มีการถอดจากเคสแล้วเช็ดหนึ่งอาทิตย์เช็ดทีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ iPhone ทุกเครื่องก็มีความทนทาน ความแน่นในงานประกอบอยู่แล้วนะฮะ อันนี้หายห่วงได้ ซื้อได้ทุกรุ่น ซื้อได้ตามสีที่เราถูกโฉลกได้เลย ถ้าใครถามว่าตัวของ iPhone 14 ที่เราถืออยู่เนี่ย แล้วเราจะขยับมาเป็น 15 เนี่ย มันคุ้มหรือเปล่านะฮะ กับ 14 Pro 14 Pro Max ขยับมาเป็น 15 Pro กับ 15 Pro Max ผมมองอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเป็นคนเล่นเกม คุ้ม ถ้าคุณซีเรียสเรื่องพอร์ต Type C อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ยังไงคุณก็คุ้มครับทุกคน เพราะ Lightning ไม่มีแล้วฮะบน iPhone ส่วนตัวของ iPhone 15 ธรรมดากับตัวของ iPhone 15 Plus และไปเทียบกับ 14 ธรรมดากับ 14 Plus ปีที่แล้ว ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเลนส์ 48 ล้านพิกเซลที่มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น และซูม 2 เท่าได้ ชิปเซ็ตที่แรงมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ตัวของ Type C ถ้าคุณชอบ Type C คุณก็ขยับมาเถอะครับ คุณขยับมาใช้เพื่อความสะดวกของคุณมากยิ่งขึ้น ไม่เสียหายเลยที่คุณจะมาอัพเล่นเป็นของ 15 ซีรีส์ แต่ถ้าคุณมองถึงเรื่องความคุ้มค่าที่สุดณตอนนี้ผมเชียร์ 15 Pro Max ทุกคน ไม่ได้ติดเรื่องขนาด ไม่ได้ติดเรื่องน้ำหนัก ไม่ได้ติดเรื่องการพกพายาก ขึ้นมาเถอะฮะฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้ แล้วเพิ่มเงินมาอีกไม่กี่บาทจากซีรีส์ Pro 15 Pro Max คุ้มมาก โอเคเนาะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอน แต่ต้องบอกตรงๆว่าตอนนี้ตื่นเต้นกับ iPhone จังเลย รู้สึกว่ารอบนี้เปลี่ยนเยอะนะ ในตระกูลเลขคี่ แล้วก็คิดว่าวันที่ Pre-order ในวันที่ 15 และรับเครื่องวันที่ 22 เนี่ย คนต่อคิวยาวอย่างแน่นอนฮะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย